สืบเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้นางสาวแพทองธารได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าตนขอน้อมรับคำพิจารณาของศาลต่อจากนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีเวลาประมาณ 15 วันที่จะมีการชี้แจงและจะทำให้เต็มที่ในการบอกความตั้งใจที่แท้จริงเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมายืนยันว่ามีความตั้งใจและเจตนาเกิน 100% ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคนเพื่อสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในประเทศตนมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ทำอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่จะพยายามพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ว่าเป็นความตั้งใจเกิน 100% ที่จะทำเพื่อประเทศชาติ
ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลมีเวลาประมาณ15วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วน
ต่อมานายยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวก็เป็นศิลปินเพลงชื่อดังนะคะก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับท่านนายกนกน้อยในสภาที่ถูกสั่งพักปฏิบัติหน้าที่และถ้าไม่ผิดกติกาได้นั่งกระทรวงวัฒนธรรมก็น่าจะทำประโยชน์ให้บ้านเมืองได้วัฒนธรรมไทยเขาตีไก่กัดปลาชนวัวช่วยส่งเสริมหน่อยครับเอาแบบที่ท่านเคยพยายามจะสร้างกาสิโนให้ได้จนเกิดแรงต้านทั่วสารทิศถ้าเพื่อไทยยังดันทุรังจะสร้างกาสิโนให้ได้พรรคเพื่อไทยที่ผมกาบัตรเลือกตั้งให้คงจะสาบสูญไปพร้อมๆกับตระกูลเจ้าปัญหาแน่นอนครับพี่น้อง ล่าสุดแอ๊ดคาราบาวออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook อีกครั้งว่าต้องตื่นขึ้นเช้านี้ทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องตื่นเพราะผมมาอยู่บ้านสวนเชียงใหม่อยากนอนให้นานๆแต่เสียงคนคุยกันขโมงมันเกิดอะไรขึ้นเลยถามโพสิงคนสวนของผมเขาบอกว่าจ้างคนมาเก็บลำไยเป็นปากยอจากท่าสองยางหมดเลยต้องรีบเก็บขายมีเวลาแค่4วันที่จะได้ราคานี้เขาอธิบายต่อว่าตอนแรกขายได้โลละ40แต่พอ9-0 นายกถูกพักปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นแม่ค้าพ่อค้าผู้รับซื้อให้ราคาเกรด A เหลือ18บาทคนสวนยังอธิบายต่อว่าไซส์ A B C D เหลือราคา18 8 4 1 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นและค่าเก็บโลละ3บาทเขาบอกต่อไปอีกว่ารัฐบาลไม่เคยสนใจชาวสวนเลยมีแต่ไปสนับสนุนล้งน่าเศร้าใจจริงๆเกิดเป็นเกษตรกรไทยอันหลังนี้ผมพูดเองอันนี้เรื่องจริงของจริงครับไม่ได้ฟังใครมาเจอกับตัวเองในบ้านสวนเชียงใหม่ของตัวเองผมหุ้นกับคนสวนของผมปลูกลำไยทั้งหมด35ไร่มากว่า10ปีแล้วครับ2ปีก่อนลงทุนทุเรียนไป 5-6 ต้นก็งามดีเพราะคนสวนชาวปะโอเขาเก่งและขยันแถมหัวหมออีกต่างหากการไม่มีนายกบ้านเมืองเกิดเรื่องแบบนี้คงต้องฝากนักการเมืองฝากท่านตุลาการฝากผู้มีบารมีทั้งหลายว่าช่วยสรุปตัดสินใจปัญหาแย่งชิงอำนาจทางการเมืองไวๆหน่อยครับชาวบ้านเขาเดือดร้อนครับพี่น้องซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมทางแอ๊ดคาราบาวก็ได้แต่งเพลงที่มีชื่อว่าคนคตดีดกีตาร์ร้องเพลงจนเสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียว
เลือกใช้คนให้ดูลึก เตรียมทำศึกให้ดูกำลัง คนพันเผ่าอาจช้าบ้าง อย่าอยู่ห่างคอยผลักคอยดันก็ตายใจคด ไม่มีค่าใช้เต่าดีกว่าไปล่าฝันไม่ต้องระแวงไว้ใจกัน เก่งไม่เก่งไม่เกี่ยว ไม้ก็ใช้ทำคอ เล็บที่งอใช้ทำเคียว แต่คนใจคอคดเคี้ยว ใช้ทำอะไรไม่ได้เลย สุภาษิตสามก๊กอย่ายกประโยชน์ให้จำเลย ถ้าคุณเอาแต่นิ่งเฉย คนคดคนนั้นคือคุณ